อ่าเดี๋ยวเราทบทวนธรรมะตอนเช้า อายตนะหกไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายตาไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัย ที่ให้ตาเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง ตาที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร หูไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้หูเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง หูที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร จมูก ไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้จมูกเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง จมูกที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ลิ้นไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้ลิ้นเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง ลิ้นที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร กายไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้กายเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง กายที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ใจไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัย ที่ให้ใจเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง ใจที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร สุดท้ายตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยง เนี่ยนะ เหตุปัจจัยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง เอาสิ่งที่เกิดจากของไม่เที่ยง แล้วมันจะเที่ยงได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในตาย่อมเบื่อหน่ายแม้ในหู ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจมูก ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในลิ้น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในใจ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ นี่เห็นบ่เที่ยงอย่างเดียวสุดท้าย จิตก็ย่อมหลุดพ้น เห็นละไปบ่เที่ยงนางภาวนาวังหัน นี่ทางผิดบอกเคยบอกไปนะเห็นบ่เที่ยงอย่างเดียว จำเห็นบ่เที่ยงให้มันได้ไปเห็นให้มันได้ สุดท้ายเขาก็เอาตัวรอดจากสังสารวัฏไปได้ เห็นยังกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ อ่าจบไปธรรมะเมื่อเช้า ไม่เที่ยง ธรรมะสำหรับคืนนี้อาจจะจบบ่จบเด้อ อายตนะหกเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายตาเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้ตาเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ ตาที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร หูเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้หูเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ หูที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร จมูกเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้จมูกเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ จมูกที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร ลิ้นเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้ลิ้นเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ ลิ้นที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร กายเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้กายเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ กายที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร ใจเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้ใจเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ ใจที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร พระสูตรก้อนหนาเห็นบ่เที่ยง อันนี้เห็นว่าเป็นทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ อ้าวทุกข์เพราะทนได้ยาก ทุกข์เพราะนะเป็นของปรุงแต่ง ทุกข์เพราะมีความแปรปรวนเปลี่ยนไปโดยประการอื่น หรือเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น นี่คือลักษณะของทุกข์นั่นนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น ถือกา ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในตา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในหู ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจมูก ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในลิ้น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในใจ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ เห็นว่ามันเป็นทุกข์เห็นได้หลุดพ้นได้คือกัน แต่ถามว่าต้องเห็นทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจบ่ บ่จำเป็น เลือกตาเลือกหู แล้วเลือกมาอันใดอันหนึ่งอ้าวพ่อ เห็นบ่เที่ยงและเห็นเป็นทุกข์ก็หลุดพ้นได้ เดาซิต่อไปพระสูตรอีหยังไม่เหลืออีกไม่เที่ยงเป็นทุกข์อะไรอีหยัง อ้าวมีอะไรใส่อ่ะ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ อายตนะหกเป็นอนัตตา เอาอนัตตามาก็ยังอ่านเนี่ยฟังกันเอง เห็นไหม ที่บอกว่าเป็นอนัตตานะก็จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และสัตว์ย่อมไม่ได้ตามปรารถนาในสิ่งนั้นว่า จงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างอื่น คิดออกเราไป อืม นะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาควรหรือที่จะตามเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา เราจะเห็นในครบวงจรทั้งสี่ก็ได้ เห็นจนว่ามันว่าแม่นของเฮาก็ได้ หรือนี่เห็นไม่เที่ยงอย่างเดียวหลุดพ้นได้เห็นว่าเป็นทุกข์อย่างเดียวหลุดพ้นได้ กันเลยเนี่ยละอายตนะหกเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายตาเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้ตาเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา ตาที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร หูเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้หูเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา หูที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร จมูกเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้จมูกเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา จมูกที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร ลิ้นเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้ลิ้นเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา ลิ้นที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร กายเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้กายเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา กายที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร ใจเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้ใจเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา ใจที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอนัตตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตา นั่นที่บอก ถ้ารูปจักเป็นอัตตา รูปก็จะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ และสัตว์ย่อมได้ตามปรารถนาในรูปนั้นว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย แต่สุดท้ายเพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และสัตว์ก็ไม่ได้ตามปรารถนา ในรูปนั้น คือการสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตาตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอนัตตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และเราก็ไม่ได้ตามปรารถนาในตาหูจมูกลิ้นกายใจว่า จงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างอื่น เห็นไหม ดังนั้นเราเวลา นั่งภาวนาแล้วมันเอาบ่อยู่ก็บ่ต้องไปทุกข์ เห็นโอ้นี่เด้ความเป็นอนัตตา ไม่ได้ตามปรารถนา ถึงเวลามันอยากไปก็ไปทั่วทีทั่วแดน ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในตา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในหู ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจมูก ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในลิ้น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในใจ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ เห็นนะ อนิจจังคือบ่เที่ยง ทุกข์อนัตตา เลือกมาอันใดอันหนึ่ง ถึงว่าบ่ต้องเห็นเหตุเห็นในครบทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตา เลือกมาอันใดอันหนึ่งก็หลุดพ้นได้ก็แล้วแต่เราจะเลือก อ่าเอามาต่ออีกนิดหน่อย จำได้ว่าพระสูตรเมื่อวานสิ่งใดไม่ใช่ของเราเราจงละสิ่งนั้น เอาเองมันเป็นของเฮาพระสูตรเมื่อวาน อ่า ถือ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะสิ่งใดไม่ใช่ของเราเราจงละสิ่งนั้นพระสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ภิกษุทั้งหลายอะไรเล่าไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย รูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เสียงไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข กลิ่นไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข รสไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข โผฏฐัพพะไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ธรรมไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนคนเขาพึงนำหญ้ากิ่งไม้ และใบไม้ที่มีอยู่ในเชตวันนี้ไป หรือพึงเผาหรือพึงทำตามสมควรแก่เหตุ เธอทั้งหลายจะมีความคิดอย่างนี้ไหมว่าคนเขานำพวกเราไป หรือเผาเรา หรือ ทำพวกเราตามสมควรแก่เหตุดังนี้ ภาษาวกก็ตอบว่าไม่เป็นอย่างนั้นภันเต พุทธเจ้าก็ถามว่าข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภาษาวกก็ตอบว่า ภันเตเพราะเหตุว่าความรู้สึกว่าตัวตนและของตน ของพวกข้าพระองค์ไม่มีในสิ่งเหล่านั้น พระพุทธเจ้าก็เลยสรุปว่าภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน รูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีธรรมก็ดี ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข นะตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่ของเรา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมก็ไม่ใช่ของเราและเราก็ต้อง ละ วางปล่อยทิ้งให้มันได้ เฮ็ดจั่งใดสิฮู้สึก บ่ถูกเผา นะบ่เป็นทุกข์เวลามันมีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น ได้เลยตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมไม่ใช่ของเรา มืออื่นก็มีอีก อุปมาเดียวกัน แล้วพระเจ้าก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของเราเราจงละมันเสีย เสียอ่านมันครบหมดละ ต่อมา กระลูปเดิม วงรอบเดิม อายตนะหกไม่เที่ยงพระสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลายรูปไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยที่ให้รูปเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง รูปที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร เสียงไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้เสียงเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง เสียงที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร กลิ่นไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้กลิ่นเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง กลิ่นที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร รสไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้รสเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง รสที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร โผฏฐัพพะไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้โผฏฐัพพะเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง โผฏฐัพพะที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ธรรมไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยที่ให้ธรรมเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง ธรรมที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรม เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมว่าไม่เที่ยง จิตหลุดพ้น ทั้งที่บอกเลือกมาอันใดอันหนึ่งก็หลุดพ้นได้เป็นอย่างที่ว่าอย่างสั้น จำพระสูตรอันนั้นในยุเวนา จำได้บ่ ข้อปฏิบัติที่สะดวกสบายแก่การบรรลุนิพพานไง หรือติเพิ่นว่าภิกษุเห็นตาที่ไม่เที่ยงโดยความเป็นของไม่เที่ยง นั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิของภิกษุนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีเห็นไหม เห็นไม่เที่ยง ก็เป็นเหตุให้จิตหลุดพ้น เห็นอันเดียวกับพ่อ ในพระเจ้าก็ไล่มากขึ้นแบบนี้ไล่ทีละอันเห็นแบบนี้ไม่เที่ยงก็บอกว่าความเห็นของเธอเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าถ้าเห็นอยู่โดยถูกต้องก็ย่อมเบื่อหน่ายและสุดท้ายจิตก็หลุดพ้นนี่ เพิ่นก็ไล่ทีละอันนะตาเอ่ยหูเอ่ย จมูกลิ้นกายใจเอ่ยมันก็ไล่มา อันนี้ก็เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมเห็นซะ ท้ายซีต่อไปเป็นเรื่องอย่าง อายตนะหกเป็นทุกข์ พระสูตรที่สอง หรือตอนที่สองก็ได้ ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้รูปเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ รูปที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร เสียงเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้เสียงเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ เสียงที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร กลิ่นเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้กลิ่นเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ กลิ่นที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร รสเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้รสเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ รสที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร โผฏฐัพพะเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้โผฏฐัพพะเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ โผฏฐัพพะที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร ธรรมเป็นทุกข์ แม้เหตุปัจจัยที่ให้ธรรมเกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ ธรรมที่เกิดจากสิ่งที่เป็นทุกข์จะเป็นสุขได้อย่างไร เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น ก็เป็นทุกข์นั่นแหละเพราะเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก มันบ่สามารถอยู่ในสภาพเดิมไปตลอดได้แม่นนะ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรม เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ เดาสิต่อไปอันใด อายตนะหกเป็นอนัตตาพระสูตรที่สองหรือตอนที่สอง ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้รูปเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา รูปที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร เสียงเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้เสียงเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา เสียงที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร กลิ่นเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้กลิ่นเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา กลิ่นที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร รสเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้รสเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา รสที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้โผฏฐัพพะเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา โผฏฐัพพะที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร ธรรมเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยที่ให้ธรรมเกิดขึ้นก็เป็นอนัตตา ธรรมที่เกิดจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นอัตตาได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรม เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ นี่ได้ครบเลยเห็นนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม เห็นว่าไม่เที่ยง หลุดพ้นได้ เห็นว่าเป็นทุกข์หลุดพ้นได้เห็นว่าเป็นอนัตตาหลุดพ้นได้และสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ของเราเราต้องละมันเสีย เอา คนเขานำหญ้ากิ่งไม้ใบไม้ในเชตวัน เอาไปเผาเอาไปทำตามสมควรแก่เหตุ เอาบ่ฮู้สึกเนี่ยนะมาจากของถูกเผา นะบ่ฮู้สึกว่าถูกจังสันจังสี่ เพราะว่าความรู้สึกว่า เราว่าของเราไม่มีอยู่ในสิ่งนั้น เฮ็ดจังไดนี่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจสิฮู้สึกว่ามันของเรา กันนี่เด้ เห็นไม่เที่ยงเรื่อยๆ เห็นเป็นทุกข์เรื่อยๆเห็นเป็นอนัตตา แต่ที่บอกลักษณะของเป็นทุกข์ก็คือมีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น ทุกข์เพราะเป็นสิ่งที่ทนได้ยากทุกข์เพราะเป็นของปรุงแต่งแต่จะเห็นมุมใดมุมหนึ่งของพวกนี้นั่นแหละคือการเห็นโดยความเป็นทุกข์ เอ้า กายนี้มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่นบ่ หูมีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่นบ่ เราได้ตามปรารถนาในตาหูจมูกลิ้นกายใจบ่เอา เราได้ตามปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมบ่ จะขอเห็นแต่รูปที่สวยงามเท่านั้นรูปไม่สวยงามเพราะว่าอย่าเห็นเลยเป็นไงบ่ ขอได้ดมกลิ่นที่ น่ารักน่าพึงใจเท่านั้น กลิ่นที่ไม่น่ารักน่าพึงใจ อย่าให้ได้เจอเลยเป็นไปได้บ่ เสียงอยากได้ยินแต่เสียงเพราะๆ เสียงบ่ม่วนเนี่ยบ่อยากได้ยินเป็นไงบ่บ่ได้ ถึงเสียงมันม่วนอยู่แต่เปิดดังหลายมันก็บ่ม่วนนะ เห็นบ่ ช่วงเขาแห่ แห่หน้าวังมาสองสามมื้อวังหันงานศพโอ้ จะสิเปิดคักเปิดแน่ สั่นเบิดเลย แต่สิเอาคักเอาแน่เบิดเลย ผู้ใดเป็นโรคหัวใจก็สิใจสั่นคักเนาะ มันสะเทือนหัวใจอีหลีใดมันสะเทือนหัวใจอีหลี อืมอันตรายจ้ะ เปิดบ่ว่าดอกเขาก็เข้าใจอยู่ช่วงงานช่วงการ แต่ขอให้เกรงใจกันเนี่ย เขาก็จังบวชบ้านพุ่นเด้โอ้ยสนั่นฮอนอยู่นี่อ่ะ นี่แหละเห็นว่าเขาบ่ได้ตามปรารถนาไงอยากจะฟังแต่เสียงไพเราะนะเสียงไม่ไพเราะไม่อยากฟังก็เป็นไปบ่ได้ ให้เห็นจังสี่แหละไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะสั่งสมประพฤติสั่งสมเนืองๆ พอแม่นว่าเห็นไม่เที่ยงวันนี้ปุ๊บแล้วพวกนี้จิตหลุดพ้นเป็นไปบ่ได้ เอาขนาดพระสารีบุตรนะพระโมคคัลลานะนะ ก็ยังเจ็ดมือสิบห้ามือคนเด้อ นะตามตำนานที่เขาว่าไว้ เอาหัวเจ้าเป็นไผ หัวเจ้าสิเห็นอนิจจังมันนี่มืออื่นหลุดพ้น เจ้าสิเป็นไผ ขณะพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรเพิ่นก็ยังตั้งเจ็ดมื้อสิบห้ามื้อ หรือสิสุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทา ปฏิบัติเป็นทุกข์หรือปฏิบัติเป็นสุขก็ตาม ก็เลือกจากมรรควิธีหนึ่งเพื่อหลุดพ้นก็เฮ็ดไป เพราะอีหยังถ้าจำว่าผิดพระโมคคัลลานะเพิ่นปฏิบัติแบบทุกขาปฏิปทา ส่วนพระสารีบุตรปฏิบัติแบบสุขาปฏิปทาเอา อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาเพิ่นก็ยัง ปฏิบัติมาให้เป็นตัวอย่างแล้ว สุดท้ายก็ติดหลุดพ้นคือกันเมื่อเจ้าก็เฮ็ดเอาโลดเลือกเอา เลือกให้เหมาะสมแก่การเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง โดยมีหลักพิจารณาว่าทำไปแล้วอกุศลธรรมเสื่อมไปกุศลธรรมเจริญขึ้นทำไป แต่ถ้าทำไปแล้ว กุศลธรรมเสื่อมอกุศลเจริญหยุดอย่าเฮ็ดแบบนั้น นี่หลักการกับมีสำเนียง เอากุศลอกุศลมาพิจารณาเจ้าสิเลือกมรรควิธีใดปฏิปทาใดสิเป็นสุขหรือเป็นทุกข์กันแล้วแต่สิเลือก พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ห้ามไงว่า ทำมรรควิธีนี้นะมรรควิธีอื่นอย่าไปทำบ่แม่นนะ เพิ่นสอนไว้หลายอย่างเฮาก็เลือกเอาให้เหมาะสมกับเจ้าของนั่นล่ะ อาตมาก็เลยหาให้มันหลากหลาย เพราะบ่บ่บ่ฮู้ว่าหมู่เจ้าสิมักแบบใด นะเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะเลือกเอา ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมเลือกเอาจะเห็นอันไหนก็เอาว่ากันไป อ่ามานี่ตามเวลา พอดีเลย สองทุ่มครึ่งเล็กนะ สองนาที เป็นยังไงจำไม่ละไป หืมอนิจจังทุกขังอนัตตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมีอีกสื่อนึงผัสสายตนะ ที่ว่าผัสสายตนะถ้าไม่สำรวมดี ไม่รักษาดีไม่คุ้มครองดีก็นำทุกข์หนักมาให้ แต่ถ้าสำรวมดีรักษาดีคุ้มครองดีก็นำสุขมาให้ เราต้องพยายามรักษาและคุ้มครองตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เพื่อให้ นำสุขมากมาให้ แล้วก็ อนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเจ้าก็ไปเลือกเอาเห็นในเมื่อใดรู้ดู สั่งสมเนืองเนืองปรารภสม่ำเสมอด้วยดีกระทำให้มากเจริญให้มาก อ่าพอสมควรแก่เวลาสำหรับคืนนี้ สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะ ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลาย ที่พวกเราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด